เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา ท่านและก็บริวารที่มีศรัทธา อยากจะประพฤติพรหมจรรย์รักษาศีล เหมือนพญานาคที่ชื่อภูริทัต ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยไปเสวยพระชาติเป็น ก็ออกจากเมืองบาดาล มาเป็นทีม มารักษาศีล ที่ใต้ ลำน้ำโขง แต่ท่านเป็นกายละเอียดนะ ซึ่ง ก็สามารถแปลงให้มันหยาบได้ มนุษย์ผู้มีบุญก็จะเห็น หรือท่านปรารถนาจะให้ใครเห็นก็เห็นได้ ไม่ให้ใครเห็นก็ไม่เห็นได้ จะให้เห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้มันเป็นเรื่องอจินไตยเห็นไหม มันเหนือความนึกคิด เพราะนั้นภายในพรรษาอย่างเงี้ยก็มากัน แล้วท่านก็ จะระลึกนึกถึง พอถึงวันออกพรรษา อย่าลืมว่าพื้นเพท่าน อยู่ในผืนแผ่นดินลาวนะ ซึ่งจะมีวันออกพรรษาก่อนหนึ่งวันของฝั่งไทยนะ พอถึงวันนั้นท่านจะนึกถึงวันที่ท่านเคยเห็นภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์เนี่ย ปลื้มทีเดียวโอ้โหขนลุกชูชันมีความปิติมากๆเลย พอถึงวันนี้ทีไรแล้วท่านจะนึกถึงเป็นพิเศษ จึงคิดว่า เราจะต้องถวายประทีปเป็นพุทธบูชา ท่านก็เลยทำอย่างนี้ พ่นไฟ แต่การพ่นไฟของ นาคมีหลายลักษณะ ถ้าพ่นเพราะความโกรธจะพ่นอย่างนี้ ร้อนแรงวุบวุบวับวับ อือหือเรียกว่าโดนที่ไหนก็พัง หรือถ้าจะบังหวนควันก็จะทำอย่างนี้ ก็คือพ่นควันที่เป็นไอร้อนออกมาอย่างนี้ แต่ถ้าเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นอย่างนี้ ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง เวลามันผ่าน น้ำขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากเป็นกึ่งหยาบกึ่งละเอียดผิวน้ำจึงปกติ ไม่มีการแตกบุ้งบังบุ้งบังเลย เหมือนผ่านอากาศมา แล้วลอยขึ้นไปสว่างวับอย่างนี้ แต่เดินท่านทำเพียงตามลำพัง ตอนหลัง บริวารของท่าน ซึ่งกระจัดกระจายที่ต่างๆเกิดกุศลศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลยร่วมบุญด้วยอย่างนี้ เห็นไหมโอ้ จนกระทั่ง ทำให้เกิดหัวข้อในการสนทนา ว่าเอ๊ะ คืออะไร มนุษย์สร้างขึ้นมาหรือเปล่า บ้างก็ว่าเกิดจากธรรมชาติ แต่ไม่รู้มาเกิดยังไงคงจะเป็นฟองแก๊สเกิดหรืออะไรขึ้นมา บังเอิญวันนั้นทุกปี ก็แสดงว่าคงจะต้องเกิดกระบวนการทางธรรมชาติที่มามีอารมณ์วันนั้นพอดี ก็นี่ก็ทัศนะหนึ่ง แต่ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อน ในยุคที่มนุษย์ยังเจริญ ด้วยศีลธรรม ท่านไปเห็นของท่าน บอกเรื่อยๆกันมา รุ่นหลังๆเนี่ย มันละเลยเรื่องศีลธรรมไป จิตมันก็หยาบลงมา เพราะนั้นก็เลยไอ้เรื่องละเอียดไม่ค่อยจะรู้เขาหรอก แล้วก็ยังมีเรื่องหยาบๆเข้ามาอีกเยอะๆก็เลยไปบดบังเรื่องที่ปู่ย่าตายายได้เล่ามาสู่กันฟัง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นทัศนะหนึ่ง ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ฟังกันเพลินๆเล่นๆไม่ได้เกี่ยวกับเชื่อหรือว่าไม่เชื่อเอาว่าถ้ามันพอมีคติไม่ต้องถึงกับใส่บาแบกหามันหนัก ฟังเพลินๆให้ใจสบายเพราะรายการ ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาจะมีภาพมีเพลงแล้วก็มีพูด เรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ใจสบายเป้าหมายคือ นั่งธรรมะปฏิบัติอาจจะได้ดี นะจ๊ะ